สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว นี่ค่ะเป็นแบบเป่าลูกโป่งเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ลูกโป่งบินเด็กจิ๋ว
ใช่ค่ะ
คราวแล้วเราซื้อจากเมืองจีนจำได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ป้าเพิ่งเห็นว่า Lotus มีขายค่ะ
จริงเหรอคะ
จริง
ชุบ
เฮ้ยแคมูลทำอะไรคะ
ยกข้างมานะก็เดี๋ยวนะ
มีพัสดุมาส่งฮะ
ใช่อุ๊บ
เฮ้ย แคมูลนี่ ลูกโป่งบินได้เนี่ย Lotus มีขายรู้ไหมคะป้าไปซื้อมา
ที่ป๊าป๊าสั่งจากจีนมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แค่มันเป่าให้หน่อยค่ะเด็กจิ๋วเป่าไม่ไหว
ประกอบใบก่อนค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ใบอยู่ไหนคะ
ดูซิเหมือนของจีนไหมคะ
เดี๋ยวนะคะแพ็กเกจเหมือนจีนหรือเปล่าขอดูนะจ๊ะ
แพ็กเกจไม่เหมือนอยู่แล้วค่ะของจีนไม่มีแพ็กเกจค่ะ
ไม่เหมือนของจีนไม่มีแพ็คแบบนี้ค่ะ มันก็เหมือนกันเลยค่ะ กบแกรบกบแกรบ แล้วหมุนยังไงอันนี้ไม่หมุนเลยติดแน่นเลยไม่หมุนเลย
เย้ ไม่ใช่นะแคมูล
ยังไงคะ
มันต้องติดกับพลาสติกก่อนค่อยเป่าหรือเปล่าคะ
ฮะ จริงเหรอ
นั่นก็ใส่ยากสิแคมูล
ผิดค่ะ ประกอบใบพัดเสร็จแล้วเอาท่อนี้มาต่อกับลูกโป่งค่ะเป่าเสร็จแล้วค่อยมาใส่ค่ะ อ๋ออย่างนี้ค่ะ
ว่าแล้วเชียวว่าเคมันต้องทำเป็น
ว่าแล้ว
เคมันมาเด็กจุ่มมาแล้วค่ะ
ถืออันนี้ไว้ให้แม่นะเดี๋ยวพอเป่าใหญ่ปุ๊บส่งมาเลยนะคะ เอายิ้มปล่อยเลยนะ1 2 3อ่ะปล่อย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 
ทำอ้อยหา
อ่ะอุ้ยสะดุดอ่ะอันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวน้องพิมจะลองเป่าเองนะคะเป่าตรงนี้ให้มันป่องๆพอเป่าเสร็จน้องพิมต้องรีบเอานิ้วอุดไว้แล้วพอเอาอันนี้มาใช่ไหมน้องพิมก็อย่างรวดเร็วใส่ปุ๊บลงไปอย่างนี้เลยนะแล้วเอานิ้วอุดตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ อ่ะ
ไม่รอดหรอกเด็กจิ๋ว ให้เขาแล้วเขาทำเองป่ะแคมูล
อ๋อรู้แล้วมันต้องเอามือบีบตรงข้างล่างไว้เออใช
อ๋อก็มือบีบฝาคอลูกโป่งไว้ง่ายๆ
่ แม่ลืมแล้วยืนลูกเวลาปล่อยมันจะได้บินไกลๆยืนตรงนี้ก็ได้อ่ะยืนเลยค่ะปล่อย
ใส่ป่ะ ไม่บินไม่ขึ้นครับเด็กจิ๋ว
ทำไมมันคว่ำหัวห้อยอย่างนั้นนะคะ
ใบพัดบิดเบี้ยวแล้วป่ะแคมูล
นั่นน่ะสิน้องพิมไม่นะเพราะว่ามันใส่ตรงล็อกของเขาแล้วก็แบบนี้แหละค่ะ
นี่ลูกใหญ่
เอ้ยเก่ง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 
เออ work แล้ว work แล้ว ต้องโยนขึ้นไปเหรอ้ฮะ
เย เก่งมากค่ะ
ใช่ไหมคะลูก
จ้า
เอาลูกใหญ่ๆค่ะ
อ๋อปล่อยลูกใหญ่ๆโอ่เคโอเค
เป่าลูกใหญๆ
เมื่อกี้หนูแบบว่าใหญ่แบบพูนเลยอะค่ะ
ไหนลองปล่อยเฉยๆสิลูกอย่าโยนนะคะปล่อยเฉยๆค่ะไม่ใช่สิไม่ใช่ใส่ใบพัดก่อนสิคะ ใส่ใบพัดขอโทษป้าพูดไม่เคลียร์ใช่ไหมคะ อุ้ยลูกใหญ่มากค่ะเด็กจิ๋ว ปล่อยเฉยๆตรงๆเลยค่ะไม่ต้องโยนนะคะลองดู
เดี๋ยวจะปล่อยเลยนะอย่าเพิ่งแตก
เออเป่าบินแล้ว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 อ้าวอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยไปไหนหายไปไหน
โธ
ไปติด่บ้านค่ะ
ปล่อย
ค่ะ
นี่จิ๋วไปสอนให้วิธีการปล่อยนะลูก สิ่งสำคัญคือหนูต้องจับให้ลูกโป่งมันอยู่ตรงๆแล้วใบพัดอยู่ข้างบนนิ่งๆแบบนี้นะคะเพราะพอหนูปล่อยมันจะบินขึ้นเอง เข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจยัง
อ๋ อจริงด้วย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  เอาเร็ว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 มันบินได้อีกหน่อยป่ะ อ้าวไม่ได้แล้ว
ปล่อยอีกรอบได้ไหมคะนี่ค่ะมันตรงค่ะ ขึ้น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  ขึ้น
ขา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  คือว่าป๊าคะเมื่อกี้ฟุกใช่ไหมคะครั้งแรกเนี่ย
เมื่อกี้ฟุกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกฟุกเนอะพิมพ์เนาะ
ครั้งแรกค่ะฟุก บ๊ายบายลาก่อนนะคะอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่ตัวเราเหมือนของจีนเขาที่แล้วไหมคะเด็กจิ๋วฮะ ครับคุณว่าเหมือนไหม
เหมือนอันนี้มันใหญ่กว่าเลยเหมือนมันจะดีกว่าเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอครับนี่40 บาทเลยนะ
หรอ
ที่เมืองจีนน่าจะประมาณกี่บาท5 บาทอะไรเงี้ยมั้ง เอ้า เด็กจิ๋วไม่เลิกเหรอฮะ